อันนี้เป็นบ่อน้ำร้อนนะคะ ก็คือ <laughs> ร้อนแช่น้ำไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นที่นี่เป็นเขาเรียกว่าน้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะ แม่ขะจาน ก็ สามารถ มานั่งแช่เท้า ได้นะคะ ก็บรรยากาศจะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งให้แบบนี้นะคะ เป็นจุดๆ เราก็สามารถมานั่งแล้วก็เอาเท้า จุ่มลงไปแบบนี้ <laughs> โอ๊ยร้อน พอดีพี่เขาบอกว่า น้ำเพิ่งเปิดเข้ามาใหม่ เลยร้อน ต้องรอสักพักนะคะ ถ้าแช่ตอนหนาวๆน่าจะดีเนาะ โอเค โอ้ยร้อนมาก นะคะ จะอยู่ริมถนนเลยค่ะ มาง่ายนะคะ แล้วก็สังเกตได้ง่ายนะคะ ค่ะ ส่วนฝั่ง ตรงนู้นเราก็จะเห็น เนี่ยค่ะ เห็นน้ำพุที่พุ่งขึ้นมานะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ แต่ว่า <laughs> มองไม่เห็น รถบัง นะคะ โอเค เดี๋ยวได้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะ ร้อน พาเด็กๆมาเที่ยว